พานพบอีกครา ยามบุปผาโปรยปราย ตอนที่สิบสอง วันเวลาหลังจากนั้น หงหนิงละทิ้งเรื่องอื่น เริ่มฝึกตนด้วยวิธีเลี่ยงธัญญาหาร บางทีคงเป็นเพราะอารมณ์และอากาศ ก่อปอนกับมียาเม็ดที่ไปหลิงตั้งใจปรุงให้คอยช่วยเหลือ การอดอาหารจึงไม่ลำบากเท่าที่คิด ครึ่งเดือนต่อมานางเพียงดื่มน้ำกินยา เช่นนี้กลับรู้สึกร่างกายเบาสบาย การเปลี่ยนแปลงอันเหนือความคาดหมายทำให้หงหนิงสนใจและประหลาดใจ ศาสตร์วิชาเลี่ยงธัญญาหารเหมาะกับคนเกียจคร้านอย่างยิ่ง ไม่ต้องก่อไฟทำกับข้าว ดอกฉาในแจกันหยกไม่โรยราดังที่คาด ไม่เพียงไม่ร่วงโรย สีสันของดอกไม้กลับยิ่งทวีความสดใส เปล่งประกายเจิดจรัส คงเพราะอาศัยพลังวิเศษในแจกัน หงหนิงพินิจมองแจกันวิเศษใบนั้น พบว่าด้านบนมีเพียงอักษรขนาดเล็กสี่คำ หยาดวายุวังบุปผา ชีวิตนี้ประสบเรื่องพิสดารมาไม่น้อย สิ่งที่เหนือความคาดหมายที่สุด ก็คือตนมีความรักกับเซียนบุปผา ทั้งอย่างราบรื่นอย่างน่าเหลือเชื่อ เหวินซินใกล้ได้ลงบันทึกในทะเบียนเซียน ไปหลิงช้าเร็วก็เช่นกัน แล้วตนเล่าจะพบพานความรักอันเป็นนิรันดร์สมดังปรารถนาหรือไม่ หงหนิงไล้มือไปตามกลีบดอกไม้สีแดงสด รู้สึกใบหน้าร้อนผะผ่าว ก่อนรีบร้อนวางมันกลับที่เดิม ล่วงเข้ายามเย็น นางลุกขึ้นเดินออกไป เตรียมไปตักน้ำริมลำธาร นอกประตูมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ หงหนิงถูกดวงตาคู่นั้นจับจ้องจนจิตใจไหววูบ นางสะดุ้งสุดตัว ก่อนร้อนลนเลื่อนสายตาหนี กำกระบี่ไม้ท้อที่เหน็บอยู่ตรงเอว พลางถอยหลังสองก้าว เจ้ามาทำอะไร ลู่จิ่วมีท่าทีหยิ่งพยอง ยิ้มเอ่ย ย่อมมาหาเจ้า ปราการวิเศษนี้ นับว่าสร้างได้สูงล้ำ ทำให้ข้าเสียเวลาหลายวัน หงหนิงถอยเข้าไปด้านใน เอ่ยเสียงเรียบ มาหาข้ามีเรื่องอะไร ลู่จิ่วเอ่ยเสียงนุ่ม ใช้ชีวิตเพียงลำพังในป่าเขา คงเปลี่ยวเหงา ลู่จิ่วตั้งใจมาอยู่เป็นเพื่อน น้ำเสียงเปี่ยมเสน่ห์ แฝงไว้ซึ่งมนต์สะกดอันไร้ที่สุดสิ้น นี่คือบทพูดที่เหล่าปีศาจจิ้งจอกในละคร แนวอภินิหารมักพูดกับบัณฑิตกระมัง หงหนิงไม่รู้ว่าควรร้องไห้หรือควรหัวเราะดี ด้วยกลัวจะหลงกลเขาอีกครั้ง จึงลอบป้องกัน นางเอ่ยด้วยสีหน้าเยือกเย็น ดูเหมือนข้าจะไม่ต้องการ ลู่กงจื่อคงไม่ว่างป่านนั้นกระมัง เช่นนั้นข้าพูดความจริงแล้วกัน ลู่จิ่วยันมือกับขอบประตู ลดเสียงลง พลางเอ่ย เฮ่อหลานเสีย ให้ข้ามาฆ่าเจ้า ได้ยินชื่อเฮ่อหลานเสีย หงหนิงกระจ่างโดยพลัน ความแค้นในอดีต พุ่งเข้าถมทับจิตใจ นึกไม่ถึงว่าเหวินซิ่นไว้ชีวิตนาง แต่นางกลับไม่สำนึก ในใจอัดอั้น หงหนิงแค่นหัวเราะ เจ้าช่างเชื่อฟังนางยิ่ง ลู่จิ่วหัวเราะ มารยาของสตรีล้วนเหมือนกันหมด วาจานี้กล่าวได้ดี น่าเสียดายที่ใช้ไม่ได้ผลกับข้า หงหนิงหลุบตาขณะก้าวถอยหลังช้าๆ แน่นอนว่าลู่กงจื่อเป็นคนฉลาดไฉนเลยจะเปลี่ยนใจเพียงเพราะวาจาประโยคเดียวของข้า ลู่จิ่วยกเท้าก้าวเข้าประตู ข้าทำให้วิญญาณเจ้าแตกซ่านได้ หากลู่กงจื่อต้องการลงมือ ข้าก็ไร้วาจาจะเอื้อนเอ่ย แต่เจ้าถูกคนหลอกใช้ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเช่นนี้ ข้ากลับรู้สึกเสียดายแทน ขณะที่กล่าว หงหนิงก็ถอยไปหยุดข้างโต๊ะ ฉวยคว้าแจกันดอกฉาด้านหลังมาอย่างรวดเร็ว ครานี้ถึงเบาใจลงอย่างแท้จริง ได้ยินว่าเผ่าจิ้งจอกเก้าหาง ล้วนเป็นครึ่งเซียนแต่กำเนิด ทั้งยังชำนาญค่ายกลประการ เปี่ยมเล่ห์กลไหวพริบ มองไม่ออกหรือว่านางกำลังยืมดาบฆ่าคน เมื่อลู่จิ่วเห็นดอกช้าก็ชะงักตามคาด เขายืนนิ่ง วังบุปผา จินซิ่วมีพลังฤทธิ์สูงกว่าเขา เขาหวาดหวั่นยำเกรง จุดนี้แน่ใจได้ เพียงแต่คำโบราณว่าไว้ ยอมทำร้ายวิญญูชน อย่าทำร้ายคนพาล ทำให้คนเช่นนี้ไม่พอใจ ยอมก่อให้เกิดปัญหาตามมาไม่สิ้นสุด เขาใคร่ครวญครู่หนึ่ง หงหนิงยิ้มน้อยๆ คราวนั้นเป็นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ จึงล่วงเกินลู่กงจือ หงหนิงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ นางย่อตัวคำนับเช่นที่กล่าว คำโบราณว่าไว้ ผู้สูงศักดิ์ไม่ถือสาผู้ต่ำต้อย หวังว่าลู่กงจือจะไม่ถือสาหาความข้า ถือเสียว่าเห็นแก่หน้าจินซิ่วก็แล้วกัน ลู่จิ่วกลับไปมีท่าทีสงบ เมื่อฟังวาจาเหล่านี้จบก็พลันประหลาดใจ เจ้าเรียกเขาว่าอะไร เรียกชื่อโดยตรงออกจะดูสนิทชิดเชื้อเกินไป หงหนิงหน้าแดงเรื่อไม่ตอบคำ ลู่จิ่วนิ่งมองนาง สีหน้ายากคาดเดา หงหนิงถามขึ้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเฮ่อหลานเสียต้องการเอาชีวิตข้า ลู่จิ่วท่าทางใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นางหลงรักภูตน้ำแข็ง แต่ภูตน้ำแข็งกลับหลงรักเจ้า หงหนิงแปลกใจ ขมวดคิ้ว ลู่กงจื่อคล้ายจะเข้าใจผิดแล้ว เขาเป็นศิษย์พี่ของข้า ศิษย์พี่หรือ ลู่จิ่วยิ้มอย่างมีเลศนัย เอาเถิด ศิษย์พี่ของเจ้าดีกับเจ้าเป็นพิเศษ แล้วจะไม่ให้นางโมโหได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะว่า หงหนิงเป็นฝ่ายไร้ถ้อยคำโต้ตอบ ในใจหงุดหงิด สรุปคือ ศิษย์พี่ของข้ากลับเขาคุนหลุนไปแล้ว เฮ่อหลานเสียควรไปหาเขาที่เขาคุนหลุนถึงจะถูก อีกทั้งหากข้าจำไม่ผิด บัดนี้นางติดตามเจ้า ในเมื่อรู้ความคิดนาง เจ้ายังจะช่วยนางอีกหรือ ความคิดของนางเกี่ยวอะไรกับข้า เพียงแต่หญิงงามมาขอความช่วยเหลือ ข้าจะไม่ตอบตกลงได้อย่างไร ลู่จิ่วยิ้มหยัน น้ำเสียงพลันเปลี่ยนไป กลายเป็นเจือแววกลุ้มกลิ่ม เจ้าก็ขอร้องข้าได้เช่นกัน เขาหาได้จริงจังกับเฮ่อหลานเสียไม่ สุดท้ายเฮ่อหลานเสียก็ไม่ได้สิ่งใด ช้าเร็วย่อมได้รับผลที่ตนเองก่อ ความรักแม้ทุกข์ระทม ทว่าความแค้นสามารถทำลายทุกอย่าง หงหนิงลอบทอดถอนใจ ประคองกิ่งไม้ ทันทีที่ดอกไม้นี้พ้นแจกัน จินซิ่วก็จะรู้ ลู่กงจื่อ ยายจึงต้องบีบบังคับข้า ข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา สังหารข้ารังแต่จะนำมาซึ่งเคราะห์สวรรค์ ไม่ส่งผลดีอะไรต่อเจ้า อีกทั้งเรื่องในคราวนั้น ข้าก็ยอมรับผิดและขอขมาไปแล้ว หากเจ้ายังถือสาจะไม่ดูใจแคบเกินไปหรือ ลู่จิ่วลำบากใจ ละเว้นเจ้า ข้าจะให้คำตอบแก่นางอย่างไร หงหนิงเอ่ยทันที เสน่ห์และสติปัญญาของลู่กงจื่อทำให้สตรีล้วนหนีไม่พ้น หรือนางจะเก่งกาจถึงเพียงนั้นจริงๆ นางหยุดครู่หนึ่ง เจ้าไม่ชอบนางก็แล้วไป แต่หากเห็นแก่นางจริง ก็ไม่ควรฆ่าข้า ไม่นับเรื่องที่ข้ากับศิษย์พี่ หาได้เป็นเช่นที่เจ้ากล่าวไม่ ต่อให้เขารักข้าจริงๆ หากข้าตายไปแล้ว เขาจะให้อภัยเฮ่อหลานเสียหรือ ลู่จิ่วได้ยินดังนั้นก็ยิ้ม เจ้าช่างเจรจา ฉลาดกว่านาง หงหนิงเอ่ย ขอลู่กงจื่อโปรดเมตตา ลู่จิ่วแววตาเป็นประกาย ไม่เอ่ยอันใดอีก แล้วหมุนตัวเดินออกไป หงหนิงเหลือบมองดอกฉาในอ้อมแขน ก่อนผ่อนลมหายใจยาว เมื่อแน่ใจว่าลู่จิ่วไปแล้ว นางรีบกอดแจกันดอกไม้ออกไปเดินวนรอบหนึ่ง ปรับเปลี่ยนปราการรอบด้านเล็กน้อย ครานี้ถึงกลับมาอย่างวางใจ นางทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะกลัว เพียงแต่นางเคยได้ยินจินซิ่วกล่าวว่า ลู่จิวมีสถานะสูงศักดิ์ในแดนเซียนอุดร หากมีเรื่องราว ไม่แน่อาจทำให้จินซิ่วเดือดร้อน มิสู้ตกลงเจรจากันอย่างสันติ ไปหลิงไปแล้ว เหตุใดเฮ่อหลานเสียจึงยังวางแผนจัดการตน เพื่อให้ไปหลิงอยู่ที่เขาคุนหลุนตลอดไปหรือ ดวงจันทร์ลอยเด่นนอกหน้าต่าง หงหนิงเขี่ยยาเม็ดในหีบเล่น จิตใจว้าวุ่น ผ่านมาสองโลกหล้า นางหาใช่ผู้ไม่ประสีประสาเช่นเด็กสาวในวัยเดียวกันไม่ ผู้ใดดีกับตนเป็นพิเศษ ไฉนเลยจะไม่รู้ ในสายตาผู้อื่น ไปหลิงเย็นชายากเข้าใกล้ รักความสะอาดและชอบความสงบ หากทว่าเขากลับยอมให้ตนดึงปลายชุดวิ่งรอบภูเขา บางคราวันหนึ่งหนึ่ง เขาจะพูดเพียงสิบประโยค มีอย่างน้อยแปดประโยคที่ถูกนางบังคับให้พูด หากรำคาญจนทนไม่ไหว ก็เพียงถลึงตาใส่เป็นเชิงปราม สรุปคือทุกอย่าง เขาล้วนจัดการให้นางอย่างเรียบร้อยถี่ถ้วน รวมทั้งการจากไปครานี้ หรือแท้จริงแล้วเขา หงหนิงส่ายศีรษะ ปฏิเสธความเป็นไปได้นี้ ยามนั้นเหวินซินเก็บนางกลับมาจากข้างถนน ไปหลิงก็ปฏิบัติต่อตนต่างจากผู้อื่น ตอนนั้นนางยังเป็นเพียงทารก ไฉนเลยจะหลงรักนางเร็วปานนั้น คิดมากเกินไปแล้ว คนเสียสติเช่นเฮ่อหลานเสีย แต่ไหนแต่ไรก็มักหวาดระแวงเกินกว่าเหตุ หงหนิงนึกขัน ปิดหีบยา เตรียมไปตักน้ำมาชำระร่างกาย หารู้ไม่ว่า ทันทีที่ก้าวพ้นประตู มือข้างหนึ่งก็ยื่นออกมาจากด้านข้าง หมายจะโอบเอวนาง ผู้ใด หงหนิงโกรธจัด พลันเอี้ยวตัวหลบ ชักกระบี่ไม้ท้อแทงใส่ กระบี่ถูกมือนั้นคว้าจับ ค่อยๆกลายสภาพเป็นไม้ผุพัง เมื่อเห็นผู้มาเยือนชัดเจน หงหนิงตกใจยิ่งนัก เจ้ามาทำอะไรอีก ขณะที่ถามก็ถูกเขาควบคุมตัว ไม่ใช่มา เจ้าน่าสนใจออกปานนี้ ข้ายังทำใจจากไปไม่ลง ลมหายใจร้อนชื้นเป่ารดข้างหูนาง น้ำเสียงเจือแววลำพอง วิชาล่องหนของข้า เจ้าไฉนเลยจะสังเกตเห็น ยากจะเอาตัวรอด หงหนิงลอบร้อนใจ หลับตาทั้งคู่แน่น เจ้าไม่เกรงเคราะห์สวรรค์หรือ มีท่านพ่อข้าอยู่ เพียงเคราะห์สวรรค์จะนับประสาอะไร ลู่จิ่วเชยคางนางขึ้น อีกทั้งข้าก็ไม่ได้ฆ่าเจ้า หยินหยางรวมผสาน เดิมก็เป็นวิธีบำเพ็ญตบะ มีอะไรไม่ถูก ไร้ยางอาย หงหนิงกัดฟันพูด หากจินซิ่วรู้ อันว่าตัณหาทำให้ขาดสติ ยามนี้ลู่จิ่วไฉนเลยจะหวาดกลัว เขาก้มหน้ายิ้ม รู้แล้วอย่างไร เพียงแค่ท่านพ่อข้า อย่างไร เขาก็ต้องไว้หน้าสามส่วน ยิ่งไปกว่านั้น ปลายลิ้นร้อนชื้นเลียผ่านใบหู หงหนิงตระหนกทั้งขยะแขยง รีบลืมตา เจ้า พลันนั้นก็ชะงัก แววตานางเลื่อนลอย เห็นได้ชัดว่าหลงกล สีหน้าลู่จิ่วฉายแววพึงใจ ลูบใบหน้านางอย่างยั่วเย้า ข้างนอกหนาว เราสองคนเข้าไปข้างในเถิด หงหนิงก้มหน้า ปล่อยให้เขาโอบกอดก้าวเข้าประตู ลู่จิ่วมองสำรวจห้อง สายตาหยุดนิ่งที่ดอกฉาแดงกิ่งนั้น คิ้วคู่งามขมวดเข้าหากัน ท่าทางคล้ายข้องใจ เขาชำเลืองมองนาง นึกไม่ถึงว่าเขาจะระวังปานนี้ ตกลงเจ้ากับเขาเป็นอะไรกัน หงหนิงเอ่ยพึมพำ ข้าชมชอบเขา ลู่จิ่วไม่แปลกใจ ซ้ำยังหัวเราะชอบใจ แฝงความสาแก่ใจเล็กน้อย น่าเสียดาย ทุกคนล้วนรู้ดีว่าเขาเป็นคนอ่อนไหว ลู่เหยารอมาสองหมื่นปีถึงจะสมหวัง มนุษย์ธรรมดาเช่นเจ้า ใหญ่จึงต้องหาเรื่องใส่ตัว มิสู้ติดตามข้า ปราณหยินบริสุทธิ์ของสตรีพรหมจรรย์มีประโยชน์อย่างมากต่อการบำเพ็ญตบะ เขามองนางอย่างพิจารณา หลังจากแน่ใจก็ยิ้มกว้างกว่าเดิม เจ้าต้องยังไม่เคยลิ้มรสชาติความหฤหรรษ์ของมันเป็นแน่ ประโยชน์ของมันกล่าวไม่จบสิ้น ยากจะอธิบายได้ในคราวเดียว หงหนิงงุนงง อะไรหรือ ลู่จิ่วไม่ตอบ เพียงบีบมือนาง เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกว่าเดิม ข้าจะสอนให้เจ้ารู้ถึงความหฤหรรษ์ในโลกมนุษย์ ได้ขึ้นสวรรค์สักคราดีหรือไม่ หงหนิงลุกตาตอบรับอย่างกระมิดกระเมียน เห็นท่าทีเขินอายของนาง ลู่จิ่วพลันบังเกิดตัณหา โอบนางเดินไปที่เตียง เพียงเจ้าโอนอ่อนผ่อนตามข้า ก็จะรู้ข้อดีของข้า รับรองจะให้เจ้าเสพสุขอย่างไร้สุดสิ้น กล่าวยังไม่ทันจบ พลันได้ยินคำว่า จู่โจม หงหนิงในอ้อมแขน พลันหายวับไป ขณะเดียวกัน ลำแสงสีขาวลำหนึ่ง โผลพุ่งเข้ามาจากนอกหน้าต่าง พุ่งทะยานเข้าใส่เขา ลำแสงเจิดจ้าส่องสะท้อน จนในห้องสว่างไสวดุจกลางวัน ลู่จิ่วอึ้งไปชั่วครู่ รีบเร้นกายหายตัว ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะได้โอกาส หงหนิงปรากฏกายขึ้นข้างโต๊ะ รู้ดีว่าสถานการณ์คับขัน นางรีบยื่นมือคว้าแจกันหยกใบนั้น ชั่วขณะที่นางใกล้สัมผัสแจกัน มือข้างหนึ่ง พลันยื่นมาจากด้านข้าง ชิงแจกันพร้อมดอกไม้ไปก่อนนาง ตามด้วยเสียงหัวเราะดังสนั่น น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ หงหนิงผงะถอยหลังอย่างตระหนก ลำพังเพียงคาถาผนึกจิตก็คิดจะตบตาข้าหรือ ลู่จิ่วปรากฏกายข้างโต๊ะ ถือแจกันดอกไม้ด้วยมือข้างหนึ่ง ท่วงท่างามสง่า ประหนึ่งเทพเซียน หงหนิงเสมือนหลุดเข้าไปในถ้ำน้ำแข็ง นางหนาวสะท้านไปทั้งร่าง คิดไม่ตกว่านางเผยพิรุธที่ใด เมื่อครู่นางจงใจจ้องตาเขา แล้วใช้คาถาผนึกจิตก่อนหน้านั้น ทันทีที่ปิดผนึกจิตใจ มองสิ่งใดก็เท่ากับไม่ได้มอง จากนั้นแสร้งทำเป็นถูกควบคุม ฉวยจังหวะขณะที่เขาไม่ทันระวัง ลอบโจมตี เพื่อหนีเอาตัวรอด เดิมคิดว่าแผนนี้ต้องตบตาเขาได้แน่ บัดนี้เห็นทีเขาคงระวังตัวแต่แรก ไม่ว่าจะเชื่อฟังหรือลอบโจมตี ทั้งหมดล้วนอยู่ในสายตาของเขา เห็นชัดๆว่าเขากำลังเล่นเกมแมวตะครุบหนู แน่นอนว่าลู่จิ่วรู้ว่านางกำลังคิดอันใด แปลกใจหรือ พอดีข้าไม่ได้ใช้คาถาเล้าเสน่ห์ เสียงระเบิดเปรี้ยงดังลั่นในศีรษะ ในที่สุดหงหนิงก็รู้ว่านางพลาดที่ใด คิดแต่จะออกอุบายเอาตัวรอด จึงจงใจแสร้งทำเป็นต้องมนต์สะกด กลับไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้คาถาเล้าเสน่ห์แต่แรก อึ้งไปครู่หนึ่ง ร่างกายนางไหววูบ ก่อนหายตัวไปด้านนอก ค่ำคืนเงียบเหงายาวนาน เหมาะกับการเล่นสนุกกับเจ้า ด้านหลังแว่วเสียงหัวเราะของลู่จิว คืนวันที่สิบหก จันทร์เต็มดวงลอยเด่นประดุจไฟดวงใหญ่ เดิมเป็นโอกาสเหมาะอย่างยิ่ง ที่จะบำเพ็ญตบะและประชันวิชาฤทธิ์ เมื่อครู่หงหนิงอาศัยพลังวิเศษแห่งดวงจันทร์ลอบโจมตี หากแต่ดวงจันทร์จัดเป็นหยิน ยิ่งช่วยเพิ่มกลิ่นอายปีศาจ ลู่จิ่วเลิกคิ้ว ยายจึงไม่หนีแล้วเล่า หงหนิงพยายามใจเย็น หนีแล้วมีประโยชน์หรือ ลู่จิ่วเอ่ยยิ้มยิ้ม เจ้ายังไม่นับว่าโง่เขลานัก มีฤทธิเดชเช่นใดสำแดงให้ข้ายลได้เต็มที่ หงหนิงเลี่ยงไม่มองตาเขา เจ้าไม่ยอมละเว้นข้าจริงหรือ บางคราของสิ่งหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าประเสริฐหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าได้ครอบครองหรือไม่ ลู่จิวเป็นถึงองค์ชายเผ่าจิ้งจอกแห่งแดนอุดร รูปโฉม สถานะ ล้วนโดดเด่นเหนือใคร กอบปอนกับคาถาเร้าเสน่ห์อันสูงล้ำ ยามจัดการสตรีไฉนเลยจะไม่มีผู้ใดสยบแทบเท้า การตามใจของเป่ยเจี้ยหวัง ยิ่งทำให้เขามีนิสัยหยิ่งผยอง แม้แต่เฮ่อหลานเสียยังไม่กล้าขอร้องมากเกินควร บัดนี้หงหนิงเคยทำให้เขาเพลียงพล้ำก็แล้วไป ซ้ำยังไม่มีท่าทียำเกรงแม้แต่น้อย เช่นนี้ทำให้เขาบังเกิดโทสะ จึงตั้งใจจะจัดการนางให้ได้ เขาก้าวช้าๆไปด้านหน้า เป็นอย่างไรจะอ้อนวอนให้ข้าละเว้นเจ้าหรือ หงหนิงกำหมัด เอ่ยเสียงราบเรียบ ข้าได้ยินว่าเผ่าแดนอุดรกฎระเบียบเข้มงวดยิ่ง ลู่จิ่วสีหน้าเปลี่ยนไป แต่เพียงครู่เดียวก็มีท่าทีเมินเฉย ข้าเพียงเล่นสนุกเท่านั้น หาได้รักใคร่จริงจังไม่ ไม่ส่งผลอะไรต่อการบำเพ็ญเพียร ท่านพ่อไฉนเลยจะทำอะไรข้า ดอกฉานตกอยู่ในกำมืออีกฝ่าย หงหนิงรู้ดีว่ายากจะหนีภัยครานี้พ้น กระนั้นก็ไม่ต้องการทำตามคำสั่งของเขา จึงยกมือถอดปิ่นปักผมบนศีรษะ ร่ายคาถาในใจ จากนั้นวูบไหวตามทิศทางลม ปิ่นอันเล็กจิ๋ว พลันกลายร่างเป็นกระบี่ประกายฟ้าที่วาววับเย็นเยียบ นี่คืออาวุธประจำตัวของเหวินซิ่นยามมีชีวิต แม้ระยะหลังมานี้ เขาเพียงบำเพ็ญเพียรอย่างสงบ หากแต่คราวหนุ่มแน่นก็เคยออกท่องทั่วล่า ไม่รู้มีปีศาจโฉดชั่วมากมายเท่าใด ที่สิ้นชีพใต้คมกระบี่นี้ ด้วยเหตุนี้มันจึงมีพลังอำมหิตรุนแรง ปีศาจทั่วไปเห็นแล้วอกสั่นขวัญแขวน อานุภาพของมันมิอาจมองข้าม หงหนิงนึกนำมาฝึกปรือเป็นอาวุธวิเศษสำหรับใช้ป้องกันตัว ลู่จิ่วมองกระบี่นั้นอย่างสนใจ กระบี่ล้ำเลิศ ทว่าใช้มันรับมือข้ายังห่างชั้นนัก ห่างชั้นหรือ ไม่ต้องลองดูถึงจะรู้ หงหนิงแค่นเสียง สองมือชูกระบี่เหนือศีรษะ ปากร่ายคาถา กระบี่นั้นพลันได้รับอานุภาพแห่งดวงจันทร์ ชั่วขณะนั้นเปล่งประกายจลัสไสว ทะยานแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่ลู่จิว เจ้าพอมีฝีมืออยู่บ้าง ลู่จิวสะบัดแขนเสื้ออย่างไม่อาณาทรร้อนใจ แสงสีเขียวลำหนึ่ง พลันสว่างวาบพาดผ่านอากาศ พันรอบคมกระบี่ ดุจงูเลื้อยลัดสกัดกั้นต้านทาน ไอร้อนระอุ ถ่ายทอดผ่านกระบี่อย่างรวดเร็ว ลวกจนมือของหงหนิงคลายออก นางรู้สึกว่าร่างทั้งร่างกำลังถูกแผดเผา หัวใจเจ็บปวดรวดร้าว พลังฤทธิ์ถูกควบคุม ประกายบนปลายกระบี่ค่อยๆมัวหม่น ยากจู่โจมอีกครา เห็นนางไม่ยอมทิ้งกระบี่ ลู่จิ่วแปลกใจ เอ่ยเสียงเยาะหยัน ดูสิว่าเจ้าจะทนได้ถึงเมื่อใด คมกระบี่สั่นสะท้าน หงหนิงพลันฮึดสู้ รวบรวมสมาธิแล้วไล่คาถา ลู่จิ่วยิ้ม เพลิงสมาธินับเป็นเพลิงการผลาญหัวใจ เจ้าไม่กลัวหรือ ฝีมือต่างชั้นอย่างเห็นได้ชัด หงหนิงไม่มีแก่ใจเอ่ยตอบ เพลิงสมาธิสามารถทำให้มนุษย์ดับสลายกลายเป็นเถ้าธุลี นางเข้าใจความร้ายแรงของเรื่องนี้ดี แต่เพราะแน่ใจว่าเขาไม่มีทางลงมือสังหารนาง ถึงกล้าเสี่ยงอันตรายต้านทานเพื่อถ่วงเวลา ทว่าเนื่องจากปกติไม่ชำนาญวิชาฤทธิ์ บัดนี้แม้พยายามอย่างสุดความสามารถ แต่เพียงไม่นานก็ยากจะรับมือไหว หน้าผากนางปรากฏเม็ดเหงื่อผุดพราย ลู่จิ่วเคลื่อนกายวูบมาหยุดข้างนาง ยกเลิกคาถา ยิ้มเอ่ย ช่างเถิด เจ้าสู้ข้าไม่ได้ มิสู้ยอมทำตาม ยังไม่ทันขาดคำ หงหนิงพลันหันหน้าอ้าปาก พ่นเลือดสีแดงฉานใส่ตัวเขา ลู่จิ่วอึ้งงันไปชั่วขณะ รู้สึกว่าอะไรบางอย่างพุ่งกระแทกหน้าอกเต็มแรง ประหนึ่งศิลาพันช่าง จนแทบจะทำให้เขาสิ้นสติในบัดดล ขณะเดียวกันทั่วสับพาง ก็เจ็บร้าวอย่างประหลาด ทรมานเกินทานทน ลูกประคำเม็ดหนึ่ง กลิ้งหล่นลงบนพื้น เปล่งประกายวับวาว เมื่อตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ลู่จิ่วก้าวถอยหลัง ยิ้มทั้งโกรธจัด ประเสริฐ ช่างใจกล้านัก เสียเลือดหัวใจ หงหนิงโซเซถอยหลัง พยายามฝืนยืนทรงตัว เผ่าจิ้งจอกเก้าหางยากรับมือเป็นที่สุด ต้องใช้ไม้ทอชุบโลหิต ถึงจะบีบให้มันคืนร่างเดิมได้ แม้พลังฤทธิ์ของนางจะลดลง ทว่าบัดนี้ตรงกับคืนจันทร์เต็มดวง จึงช่วยทวีอานุภาพได้พอดี กอบปอนกับเดิมลู่จิ่วก็ไม่ได้ป้องกันตัว ถึงทำให้นางลอบโจมตีสำเร็จ เพียงชั่วพริบตา ลู่จิ่วก็คืนร่างเดิม สิบนิ้วปรากฏเล็บยาวสีเงิน หางยาวสีหิมะห้าหางด้านหลัง คลี่กลางโบกสะบัด ความดิบเถื่อนเช่นสัตว์ป่า พลันบังเกิดสายตาดุดันมุ่งร้าย รนหาที่ตาย เปลวเพลิงสีเขียวสลัวกลุ่มหนึ่งสว่างวาบ หงหนิงตกตะลึง หน้าถอดสี ว่าตามเหตุผล หากปีศาจถูกบังคับให้คืนร่างเดิม พลังฤทธิ์จะลดน้อยลง ยามรับมือจะง่ายกว่าเดิมมาก ยายจะคาดคิดว่าเผ่าจิ้งจอกเก้าหางจะเก่งกาจปานนี้ แม้คืนร่างเดิมก็ยังใช้เพลิงสมาธิได้ บัดนี้ทำให้เขาโกรธ อย่าว่าแต่ชีวิต เกรงว่าแม้แต่จิตวิญญาณก็ยากจะรักษา ฝึกปรือมาสองพันปี นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกมนุษย์บังคับให้คืนร่างเดิม ลู่จิวไฉนเลยจะทนได้ เล็บแหลมยาวเกาะกุมเปลวเพลิงกลุ่มนั้น เหวี่ยงออกไปอย่างไม่ลังเล วันนี้จะต้องดับสลาย กลายเป็นเถ้าธุลีจริงหรือ หงหนิงตะลึงงัน ร่างทั้งร่างแข็งค้างอยู่กับที่ ลืมเสียสนิทว่าต้องหลบหลีก ในใจเอ่อล้นไปด้วยความสิ้นหวัง หงหนิง น้ำเสียงเดือดดาลนั้นอัดแน่นไปด้วยความปวดร้าว ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ